เป็นของนายทุนที่แบ่งให้คุณพัฒน์ช่วยดูแล
ดูแลไป
เพราะว่าแกมีช้างเยอะ
ครับมีช้างเยอะแล้วก็แบ่งให้ ชาวบ้านเลี้ยงดูแลช่วยกัน
ขับแบ่งให้ชาวบ้านเลี้ยง ก็อยู่ในเขตหมู่บ้านเรานี่ก็หลายเชือกเหมือนกันนะครับ เซี่ยวเซี่ยวเซี่ยว ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่แดนไกลด้วยนะครับ ก็วันนี้เราพามาดู สมาชิกใหม่ หรือเปล่า
ไม่ครับไม่
สวัสดีคุณนภัสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ ก็เราก็ มาเยี่ยมนะครับ ได้ยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อนะครับ
สารวิน
เฮาเฮาเฮา พลายสารวิน พลายสารวิน ก็ดูเนื้อตัว ก็ยังดูอ่อนอยู่นะครับ FC ประมาณ กี่ปี 30
30นั่นแหละครับ กว่าๆอย่างนี้เลย
ประมาณ30 35ได้อยู่มั้ง
มานั้นเลยครับ
เนาะ
ครับ
ประมาณ35นะครับ
ไอ้ก็ส่งกี่เฮ้ยส่งเจียงไอ้
ครับผม
จะรูปร่างกันนั่นเอง
ก็เป็นช้างที่ คุณพัฒน์ แบ่งเลี้ยงมา
ครับ ไอ้ให้เขาแบ่งให้มาเลี้ยงดูแลให้
ก็เป็นของนายทุนนะครับแต่ว่า คุณนภัสไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นของนายทุนที่แบ่งให้คุณนภัสช่วยดูแล
ดูแลไป
เพราะว่าแกมีช้างเยอะ
ครับมีช้างเยอะแล้วก็แบ่งให้ชาวบ้านเลี้ยงดูแลช่วยกัน
ขับแบ่งให้ชาวบ้านเลี้ยง ก็อยู่ในเขตหมู่บ้านเรานี่ก็หลายเชือกเหมือนกันนะครับ เซี่ยวเซี่ยวเซี่ยว เอ๊ะช้างเชือกนี้เขาว่ามีลูกเยอะไม่ใช่ปะ
มีเหมือนกันลูก
ใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่ก่อนอยู่ไหนครับนี่
อยู่เชียงใหม่อยู่ อยู่แม่ตะมานหรือ
อ๋อจำได้แล้ว ที่เห็นคุณ ตะพง คุณอาพงพามาวันนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วเชือกนี้ใช่ไหม
เชือกนี้เลย
พลายสารวิน ชื่อก็บอกอยู่นะ
อยู่ภาคเหนือ
<laughs> ชื่อก็บ่งบอกอยู่นะครับ FC พลายสารวิน ก็ถือว่าเป็นช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะครับก็มีอะไรจะฝากไหมคุณนะ
ก็ไม่มีก็เรื่องหญ้านี่แหละครับมาถึงก็
อ๋อ มีอะไรติดต่อได้ไหม
ติดต่อมาทางเบอร์โทร
เบอร์โทรบอกเลยครับบอกเลยครับ
065ครับ
ครับผม
097
ครับผม
2597ครับ
ครับผม ก็เป็นคนเบอร์โทรคุณนภัสเอง
ครับเจ้าของพลายทองดีแต่ก่อน
ครับผมก็ คือ เราอาชีพเลี้ยงช้างเนาะ
ครับยังไงยังตัดไม่ขาดว่าจะหยุดอยู่แต่
ตัดไม่ขาด <laughs>
มันก็หยุดไม่ได้
อ๋อ
ในใจมันก็คิดแล้วคิดอีกก็ มันไม่ใช่ของเราเราก็ไป
ก็ เป็นอาชีพของเราเนาะ
ใช่ครับ
ก็เราเลี้ยงพลายทองดีมาอยู่กับเรากี่ปีแล้ว
30 ปี
30 ปีแล้ว
ใช่
ก็ความผูกพันเราก็มีเยอะ
เยอะ
ก็เลยตัดสินใจช่วยแบ่งเบาภาระ
ครับ
อยากเลี้ยงไว้ง่ายคืออยากเลี้ยง
ก็อยากเลี้ยงไว้ให้มันเหมือนกับ คลายเงาคลายอะไรเพราะว่ามันขาดไปเหมือนกับเราขาดไป
<laughs>
สิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่แหละ
ครับผมสู้ๆ <laughs> สู้ๆสู้ๆ เหมือนพลายทองดีสองเลยนี่เนาะ งาก็ออกจากคล้ายๆกันนะครับนี่ แต่งาใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ช้างทางเหนือส่วนมาก หัวเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ สมัยก่อนเขาก็เอาไปลากไม้ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีไม้ลากแล้วก็มาทำครัว
ดู เป็นไงครับนิสัยสัมผัสหรือยัง
ก็สัมผัสมาแล้วครับ
นิ่งไหม
ว่าไม่เป็นไรนิ่งอยู่
อ๋อ อู้แต่งาก็ น่าจะอยู่ประมาณ16 17 โปรหรือมั้งเนี่ยดูแล้วนี่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่
ใช่
น่าจะ รุ่นเดียวกับ พลายคำเมืองมั้งนี่เนาะ
ใช่พลายคำเมือง
เนาะ
ลองพลายทัพไทยแหละเนาะ
ใช่ครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ
พลายทัพไทยใหญ่ๆกว่านี้อีก
นี่ครับใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มากเลย
รอกันมาหน่อยจีอันนี้ดิ
หมอ
กันมา บันทึกมาได้
ยึดบ่
เสียไอ้อันนี้อะไปแต่ไอ้เบนนะ ไอ้ดินเกาะละของบัวสุธีละที่นี่ใช่
ก็เป็นช้างที่ รูปร่าง สมส่วนนะครับสมส่วน แต่งาก็ดูใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ เนาะใหญ่เหมือนกันเนาะนภัสเนาะ
ใช่ครับใหญ่
นิสัยก็ดีแล้วมั้งผมว่าไม่เห็น
ก็
ยัง
เราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
ครับเพราะว่าเราเอามาได้
<laughs> กี่วันเพิ่งเอามาถึงเมื่อวาน
ก็เมื่อวานเองเมื่อวานตอนบ่ายๆไม่เคยเลย
ก่อนนั้นเคยสัมผัสไหม ไม่เคยเลย
แกะกล่องเลยเลยนี่
แกะกล่องเลยโอ้ทศ
ไม่ต่อไม่
ก็เขาก็มาใหม่เหมือนกัน
ใช่เราก็ไม่เขาก็ไม่
เราก็ใหม่ ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปต่อไป
ใช่ ครับต้องใช้เวลาหลายวันอยู่ ต้องให้คุ้นกันก่อน
แต่ดูแล้วก็นิ่งดีนะ ไม่ได้ตื่นอะไรหรอกมั้งดูวัวรอบอยู่รอบๆไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะนิ่งอยู่
บาตื่นบาตื่นหรือ บาตื่นด้วย
หุ่นของแกก็จะดูแบบ ดูเพลินๆนี่ อายุประมาณ20ต้นๆนะผมว่านะ27 28เนาะ
ประมาณนั้นเลย
แต่ดูตาม
ว่า ก็ยัง พูดไม่เต็มที่
แต่ดูจริงๆแล้วก็ประมาณ30คือว่าแหละครับนี่ ช่วงหัวช่วงท้าย
เดี๋ยวมาไปที่พวกเกินก่อน
ฮะ
ช่วยคนไปเลย เรื่องเบื้องห้องหรอก
นี่ครับข้างหลัง หุ่นดีครับ สมส่วน2.50 เมตร
ประมาณนั้นเลย
สูงกว่า คุณตาทองดีเยอะเลย
โอ้สูงเยอะเลยแหละ ตาทองดีเป็นล้านมาเลยเลย
<laughs> ก็หุ่นดีนะครับ FC หุ่นดีครับ หุ่นดีหุ่นดี หุ่นดีครับ ก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้คุณนภัสด้วยนะครับ ก็ถือว่า แบ่งเบาภาระ เขาเรียกว่าช่วยดูแลช่วยดูแล
คนเคยมีแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ยังไงเราไม่ได้ซื้อเราก็ต้อง
ฮะ
หาวิธีทางอื่นแหละ
ช่องก็ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้ว
ไม่ทำไมบ่
ก็ว่าจะทำใหม่อยู่
ทำไมก็เกริ่นบอกเดี๋ยวจะบอก FC ให้ครับ
ครับ
โอ้โห
ก็ เคยไว้ว่าจะทำใหม่เหมือนกันเลย
เกริ่นไว้จะทำไม
ใช่ครับ
เอาชื่ออะไรดี
ชื่อเก่ามันก็เนาะของเก่าเราก็ไปแล้ว
ของเก่าเราก็ไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่
ใช่เปลี่ยนชื่อใหม่
อันเดิมเปลี่ยนใหม่ก็ได้ตัว
เออ
อันเก่าแต่เปลี่ยนชื่อใหม่
เดิม ใช่
ก็ฝากแม่แม่ FC เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สอบถามไปยังเบอร์โทรที่เกริ่นไว้
ครับ
ก่อนคลิปนั้น
065
ครับผม 065
097
097
2597ครับ
2597 นะครับก็ฝากแม่แม่ มาเป็นกำลังใจให้คุณณภัทรด้วยนะครับ
ไปซอยซ่อม
เป็นเจ้าของเก่าของ
ปลายทองดี
พลายทองดีนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ ซื้อนะครับ <laughs> ก็เรา
ใช่ เอาให้มาดูแล
ใช่ครับ
ให้
ก็ เรียกว่าเป็นช้างเยอะ
ครับ
แบ่งมา
มาให้
ให้ดูแล
ดูแล
ก็เป็นช้างงาที่ หุ่นดี หุ่นดีแล้วก็งาใหญ่มากเลยนะครับ FC สมส่วนครับผมก็
ซอยซ้ำซอย
งาใหญ่ครับ
ซอยที่โยเลยซอย
โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม สวัสดีครับคุณณภัทร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ